ก็สวัสดีนะฮะก็จะมานำเสนอเรื่องทุเรียนนะฮะทุเรียนต้นนี้ผมปลูกในเข่งนะปลูกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ ไม่ได้ทำข้อมูลไว้นะฮะ ทีเนี้ยใบ รุ่นก่อนนะที่เขาออกมานะผมใส่ปุ๋ยไปในตอนที่เขาใบอ่อน ใบร่วงหมดแห้งหมดเลยนะฮะแต่ทีนี้เป็นใบรุ่นรุ่นสองออกมานะฮะออกมาดีนะครับ อย่างใบอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยนะครับเป็นใบรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับเนี่ยออกมาดีมากเลยนะฮะแต่ มาโดนอะไรรู้ไหมครับ ไอ้เนี่ยฮะที่เป็นแห้งๆจุดๆอย่างเงี้ยเนี่ยคือโดนยาแมลงที่ผมผสมแล้วก็ฉีดลงไปผมผสมในอัตราส่วนที่เข้มเกินไปเข้มข้นมากเกินไปนะฮะก็จะมีผลเสียอย่างนี้นะฮะสำหรับยาแมลงฝากด้วยนะครับ เนี่ยนะครับยาแมลงเนี่ยให้ใส่ตามอัตราส่วนที่เขาแนะนำนะฮะจะดีที่สุดนะครับ เนี่ยพวกอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยใบรุ่นนี้ออกมานี่สวยหมดทุกใบเลยนะฮะสวยหมดทุกใบ ผมก็จะยังไม่ทำอะไรนะก็จะปล่อยเขาไปก่อนนะฮะปล่อยเขาไปรอรุ่นต่อไปและทีนี้ตอนนี้เนี่ย เห็นใบเริ่มจะแก่แล้วใช่ไหมฮะตอนนี้เป็นใบแก่หมดแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มใส่ปุ๋ยอีกทีนะฮะเนี่ยนะฮะที่โคนต้นนะฮะก็จะใส่ปุ๋ยให้นะฮะ ใส่ปุ๋ยให้ที่โคนต้นนะฮะก็ยังทดลองอยู่นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมคิดว่าใบแก่แล้วคงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ให้ปุ๋ยประมาณนี้นะไม่ได้มากจนเกินไปนะครับ เขาก็กำลังจะมีแทง แทงยอดอ่อนออกมาอีกอย่างนี้นะฮะเนี่ยนะฮะแทงยอดอ่อนออกมานะฮะก็หลายยอดอยู่นะครับ อย่างเงี้ย กำลังแทงออกมานะครับเนี่ยนะฮะเห็นชัดนะฮะ กำลังจะแทงยอดใหม่ออกมาก็มาดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับทุเรียนต้นนี้ยังไงจะอัปเดตอีกทีนะฮะ วันนี้ก็เป็นวัน วันหวยออกนะฮะสิบหกกรกฎาคมหกห้านะฮะ เดี๋ยวยังไงจะมานำเสนอให้ ชมต่อไปเรื่อยๆนะฮะถ้า ต้นนี้โตหรือไม่โตยังไงนะฮะกำลังออกออกยอดใหม่นะฮะผมก็เพิ่งมาดูนะฮะเพิ่งเห็นนะฮะ เนี่ยนะครับถือว่าใช้ได้นะฮะก็ฝากให้ระมัดระวังในการเรื่องให้ยาแมลงนะครับให้อัตราส่วนที่เข้มข้นเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ แผลที่ใบเขานะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คือถ้าไม่ให้ในช่วงที่เป็นใบอ่อนได้ดีที่สุดนะฮะคือผมให้ตอนที่เขายังเป็นใบอ่อนใบอ่อนเขาออกมาสวยมากเลยนะฮะ แต่ผมเนี่ยเกรงว่าแมลงจะมากัดกินเขาทั้งที่ยังไม่มีแมลงอะไรมากัดเลยนะฮะที่นี่นะฮะ ผมไปให้นะครับพอให้แล้วก็ได้ผลมีผลเสียอย่างงี้นะฮะแล้วตัวเองผสมเข้มเกินไปด้วยนะฮะ จุดเป็นด่างหลายใบนะฮะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าใบไหนที่โดนยาแมลงมากๆเนี่ย จะไม่เติบโตต่อนะฮะหมายความว่าหยิกงอไปแล้วก็ผิดรูปไปเลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ ใบแห้งเพราะว่าน้ำยากัดนะฮะ หลายใบมากนะที่โดนครับเล็กๆน้อยๆนี่โดนเยอะเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ภาพรวมก็ยังไปต่อได้ครับเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูกันต่อไปครับสวัสดีครับ